วันนี้ก็ให้ เราได้ดูในเรื่อง ที่พระองค์ตรัสเรื่องของสุขอันเกิดแต่เนกขัมมะ นะ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จไปในโกศลชนบท พร้อมด้วยหมู่ภิกขุสงฆ์หมู่ใหญ่นะเสด็จถึงพรามณคาม ของชาวโกศลชื่ออิจฉานังคละ ได้ยินว่าสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ไพรสนชื่ออิจฉานังคละ ใกล้บ้าน พรามณคาม ชื่ออิจฉานังคละพราหมณ์และคบดีชาวอิจฉานังคละ ได้สดับข่าวว่าพระสมณะ โคดมศากยบุตรทรงผนวดจากศากยสกุล เสด็จถึงบ้านอิจฉานังคละประทับอยู่ที่ไพรสนชื่ออิจฉานังคละ ใกล้พรามณคาม ชื่ออิจฉานังคละก็กิตติศัพท์อันงามของท่านพระสมณโคดมพระองค์นั้นขจรไปแล้วอย่างนี้ว่า แม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นอรหันตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม พระองค์ทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้วทรงสอนหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้ทรงรู้ตามให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้นไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง การได้เห็นพระอรหันต์ทั้งหลายเห็นปานนั้นเป็นการดีแล ดังนี้ ครั้งนั้นพราหมณ์และคบดี ชาวบ้านอิจฉานังคละเมื่อล่วงราตรีไปจึงพากันถือของเคี้ยวของฉันเป็นจำนวนมากเข้าไปทางไพรสนชื่ออิจฉานังคละ ครั้นแล้วได้ยืนชุมนุมกันที่ซุ้มประตูด้านนอกส่งเสียงอื้ออึง สมัยนั้นท่านพระนาคิตะเป็นอุปถากของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาคตรัสถามท่านพระนาคิตะว่าดูก่อนนาคิตะ ก็พวกใครส่งเสียงอื้ออึง อยู่ ก็พวกใครส่งเสียงอื้ออึงอยู่นั้นคล้ายกับพวกชาวประมงแย่งปลากัน ท่านพระนาคิตะกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พราหมณ์และคบดีชาวบ้านอิจฉานังคละเหล่านั้น พากันถือของเคี้ยวของฉันเป็นจำนวนมากมายืน ประชุมกันที่ซุ้มประตูด้านนอกเพื่อถวายพระผู้มีพระภาคและภิกขุสงฆ์ นี่นาคิตะเป็นอุปถากก็แสดงว่าก่อนสงสัยจะก่อนพระอานนท์นะเพราะหลังจากพระอานนท์เป็นก็คือเป็นยาวในช่วงก่อนนั้นก็คงจะมีอุปถากเปลี่ยนกันไปมาเรื่อยๆนะดูก่อนนาคิตะ เราไม่ติดยศและยศก็ไม่ติดเรา ผู้ใดแลไม่พึงได้ตามความปรารถนา ไม่พึงได้โดยไม่ยากไม่พึงได้โดยไม่ลำบาก ซึ่งสุขอันเกิดแต่เนกขัมมะ สุขอันเกิดแต่วิเวก สุขอันเกิดแต่ความสงบสุขอันเกิดแต่ความตรัสรู้ ที่เราพึงได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากนี้ ผู้นั้นพึงยินดีในสุขที่ไม่สะอาดสุขในการนอน สุขที่อาศัยลาภสักการะและเสียงสรรเสริญ และการสรรเสริญ เวลา มีการส่งเสียงดังอื้ออึงผู้เจ้าก็จะ มักจะบอกว่าส่งเสียงดังอื้ออึงคล้ายชาวประมงแย่งปลากันนะและพระองค์ก็ตรัสในเรื่องของ ผู้ใดแลไม่พึงได้ตามความปรารถนา ไม่พึงได้โดยไม่ยากไม่ลำบากซึ่งสุขอันเกิดแต่เนกขัมมะเนกขัมมะก็คือการหลีกออกจากกามกามหมายถึง ความพอใจเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส5ช่องทาง5ช่องทางเนี่ย มันอยู่ในส่วนของ ที่ตั้งวิญญาณ4อันแรกก็คือรูปนะ รูปประกอบด้วย5อายตนะนะคือตาหูจมูกลิ้นกายนี่5ช่องทาง นะ สิ่งที่เป็นอัสสาทะของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ย อันเนี้ยพระองค์จะจัดอยู่ในส่วนของรูปนะในส่วนของกามภพนะ ในส่วนของกามภพก็จะมีทั้งฝั่งอัสสาทะแล้วก็อาทีนวะ นะ แต่กรณีของคำว่าเนกขัมมะเนี่ยก็คือ การที่ออกจาก ความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสที่เป็นส่วนของอัสสาทะ นะ แต่พอออกมาแล้วเนี่ยธาตุเนี่ยมันมีสามนะ ธาตุอันซามธาตุปานกลางธาตุปราณีต ที่เป็นฝั่งของผืนนานะเมื่อมันมีสามเนี่ยเราหลีกออกมาจากกลุ่มแรกแล้วเนี่ย มันก็ยังเหลืออีกสองกลุ่มที่เป็นผืนนาในสองกลุ่มเนี้ย ผู้ที่หลีกมาจากกลุ่มแรกแล้วเนี่ยก็ยังติดสองกลุ่มนี้ นะคือติดรูปธาตุกับอรูปธาตุนะ ดังนั้นการได้สมาธิ ก็ทำให้หลีกออกจากก้อนแรกนี้ แต่พอหลีกออกจากก้อนแรกก็ยังไม่ใช่หลุดพ้นเลยก็ยังเหลืออีกสองก้อนนะอีกสองก้อน สองก้อนเนี่ยจะเป็นเรื่องของสมาธิทั้งหมด นะ ก็ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป นะรูปสัญญาสี่รูปสัญญาสี่นะก็ยัง ติดสองอันการติดสองอันหมายถึงการเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ นะซึ่งตัวเนกขัมมะ ดังนั้นตัวเนกขัมมะเนี่ยเมื่อหลีกออกจากกามแล้วเนี่ย แล้วมาได้สุขอันเกิดแต่สมาธิพระองค์ไม่ให้เรากลัว สุขอันเนี้ย ทำมากเจริญมากได้ไม่ควรกลัว แต่ไม่ให้ติด นะ เพราะมันยังเป็นภพ นะยังเป็นภพชาติชรามรณะนั่นเอง ทำมากเจริญมากได้เพราะมันทำให้หลีกจากก้อนใหญ่ก้อนนี้นะ ก้อนใหญ่ก้อนนี้จัดเป็นสังโยชน์เบื้องต่ำ โอรัมภาคิยสังโยชน์ สองอันนี้ขึ้นมาเนี่ยจัดเป็นสังโยชน์เบื้องสูงนะ เรียกว่ารูปราคะอรูปราคะ <coughs> เป็นหนึ่งในสังโยชน์เบื้องสูงซึ่ง ทำได้ดีกว่าไม่ได้ นะ เพราะมันจะทำให้ลาดเอียงโน้มเอียงเทเอียงไปสู่นิพพาน เพียงแต่มันยังไม่จบแค่นั้นเอง นะ ดังนั้นการที่ ฤาษีโยคี หรือปริพาชก บางพวกบางเหล่าแต่ก่อนที่ทำสมาธิได้ในระดับรูปสัญญาหรืออรูปสัญญาก็ตาม นะ ที่เขาหลุดพ้นไม่ได้เพราะเขาไม่เห็นนิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้น นะวิธีออกไปพ้นจากการได้สมาธิ เหตุที่เขาออกไม่ได้เพราะว่าเขาเพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งสมาธิเขาพอใจในปฐมฌานพอใจในทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน หรือพอใจในอากาสาวิญญาอากินอรูปสัญญาสี่อย่างเงี้ย เขาพอใจตรงนี้ก็เลย ออกจากภพไม่ได้ และภพทุกภพเนี่ยเมื่อมีการเกิดจะมีการดับมีอายุไขทั้งสิ้น ไม่มี สิ่งที่เกิดแล้ว เป็นอมตะอยู่ถาวรไม่มีนะ <coughs> ดังนั้นพระองค์จึงให้เราเนี่ยฝึกเห็นสิ่งที่มีการเกิดเนี่ยมันจะมีดับทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามเป็นสิ่งใดก็ตาม ถ้าสังเกตเห็นว่ามันมีเกิดปรากฏเนี่ย สัจจะความจริงของมันก็คือจะมีการเสื่อมและมีการดับปรากฏแน่นอน นะ นี่เป็นสัจจะความจริงของรูปและนามทุกสิ่งทุกอย่าง นะในโลก ในระบบธาตุที่มีเกิดปรากฏ จะมีเสื่อม และมีเสื่อมเรื่อยๆและนำไปสู่ความดับในที่สุดนะ ดังนั้นสุขอันเกิดจากเนกขัมมะเนี่ยก็คือสุขที่เกิดจากการวางความพอใจในรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัสที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจ นะ สิ่งเนี้ยมีอยู่ในโลก แล้วเราวางได้เนี่ย อันเนี้ยเรียกว่าเนกขัมมะ นะ มะ นะ ต่อไปเป็นสุขอันเกิดแต่วิเวก สุขอันเกิดแต่วิเวกเนี่ยวิเวกมันมีได้หลายระดับก็คือความวิเวกกายวิเวกจิตวิเวก สองอย่างนี้ก่อน และความวิเวกเนี่ย เช่น การวิเวกทางกายก็คือการไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างนะท้องถ้ำชะเงื้อมผาป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางอันนี้ทำให้เราได้กายวิเวก แต่เมื่อได้กายวิเวกแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจิตมันจะวิเวกมา พร้อมกันเลย มันต้องฝึกอีกแต่มันก็เกื้อกูลต่อการที่ทำให้จิตวิเวก เมื่อเราพากายไปวิเวก ด้วยการหลีกออกจากหมู่ด้วยกาย นะก็อยู่ผู้เดียวเดินจงกรมนั่งสมาธิไป นะ เรือนว่างหรือที่ว่างจากเรือน เราหา ที่ที่ว่างจากผู้คนอยู่ผู้เดียวหรืออยู่น้อยคน แล้วเราก็ปรารภความเพียร อันนี้ก็เกื้อกูลต่อการทำความเพียรพอวิเวกกายแล้วเนี่ยจิตมันยังไม่วิเวกเพราะจิตยังแสวงหาอารมณ์คือไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะ ดังนั้นเราก็ต้องทำให้จิตวิเวก คือลึกขึ้นไปอีกด้วยการที่ ทำให้จิตเนี่ย มันไม่คบเพื่อน คือไม่มีเพื่อนสอง ทำให้มัน มี การอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ก็คือให้มันมีอารมณ์อันเดียว พระองค์ก็เลยให้อาศัยกายของเราเนี่ยเป็นอารมณ์อันเดียว แทนที่เราจะปล่อยให้จิตคิดโน่นคิดนี่ซึ่งมันก็คือเหมือนปุถุชนทั่วๆไปทุกคน เขาก็คิดตลอด และมนุษย์เราก็คิดว่าการคิดเนี่ยเป็นเรื่องปกติของคนใช่ก็คือเรื่องปกติของคนที่มีการเกิด แก่เจ็บตายนะ ไม่ได้คิดจะแก้ปัญหาตรงนี้ก็คือความเป็นปกติ แต่ถ้าคนที่คิดจะแก้ปัญหาตรงนี้ อันนี้เป็นความไม่ปกติ นะเพราะว่ามันแสวงหาการเกิดอยู่ตลอด เมื่อมีการเกิดจะมีการแก่เจ็บตายตามมาดังนั้นพระองค์จึงให้เราเห็นความจริงตรงนี้แล้วก็ ฝึกให้อยู่กับอารมณ์อันเดียวเพื่อให้เห็นสัจจะความจริงตรงนี้ว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีชั่วคราวทั้งสิ้น นะ เราก็พยายามดึงจิตกลับมาที่กายของเรา ลองตั้งอยู่ที่นี่การตั้งอยู่ที่เนี่ย มันไม่ใช่เพื่อว่าต้องการ ความสงบเพียงอย่างเดียวแต่ต้องการเห็นสัจจะความจริงของธรรมชาติว่าทุกอย่างเนี่ยที่มีการเกิดจะมีการแปรเปลี่ยนและมีการดับมีตัวตนชั่วคราวทั้งสิ้นไม่มีอะไรจีรัง นี้เป็นอุบายวิธีที่จะทำให้เกิดปัญญาเห็นความจริงในเรื่องนี้ นี่ก็คือ เรียกได้หลายอย่าง เรียกว่าการสำรวมอินทรีย์ สำรวมใจอยู่กับอารมณ์อันเดียว หรือเรียกว่า พงจะเรียกว่าเป็นความไม่ประมาท นะ เป็นเหตุให้เราเนี่ยเห็นความจริงของธรรมชาติดังนั้นเราจะฝึกไป5ปี10ปีก็ตามเราดึงจิตกลับมาเดี๋ยวมันก็ไปดึงกลับมาเดี๋ยวมันก็ไป มันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดกาล ดังนั้นพระองค์จึงเรียกธรรมชาตินี้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองตถตา นะมันไม่ผิดไปจากความเป็นอย่างนั้น อนัญญตตานะ มันจะไม่เป็นไปโดยประการอื่น สัจจะความจริงตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดกาลไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปกี่ปีก็ตามหรือคนในอดีตก็จะเป็นอย่างนี้คนที่จะเกิดในอนาคตก็จะเป็นอย่างนี้ นะ นี่ก็เป็นเรื่องของความวิเวก สุขอันเกิดแต่ความสงบ พอเราพากาย มาวิเวกจิตมาวิเวกปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ความสงบละ ความสงบแต่ละระดับก็เป็นสุขวิหารธรรมเป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข เป็นสิ่งที่ นักปฏิบัติพึงแสวงหาได้ นะที่สามารถมาชดเชยความสุขอันเกิดจากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นะ เราสามารถ ได้สุขอันเกิดจากความสงบสุขอันเกิดจากปีติ เกิดจากการที่จิตนั้นไม่แสวงหาอารมณ์นะเราจะได้มาซึ่งปิติซึ่งสุขซึ่งจิตที่ตั้งมั่น นะสุขอันเกิดแต่การตรัสรู้ก็คือการรู้พร้อมเฉพาะซึ่งความเป็นจริง ปัญญาที่เรารู้สัจจะความจริงตรงนี้ เราจะเข้าใจ สัจจะความจริงและเราก็จะได้การปล่อยวางการปล่อยการวาง อันนี้เอาแบบสรุปนะ เพราะนั้นพระองค์จึงบอกว่านาคิตะเราไม่ติดยศและยศก็ไม่ติดเราผู้ใดแลไม่พึงได้ตามความปรารถนาไม่พึงได้โดยไม่ยาก ไม่พึงได้โดยไม่ลำบากซึ่งสุขอันเกิดแต่เนกขัมมะ สุขอันเกิดแต่วิเวกสุขอันเกิดแต่ความสงบสุขอันเกิดแต่การตรัสรู้ ที่เราพึงได้ตามความปรารถนาได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก ผู้นั้นพึงยินดีในสุขที่ไม่สะอาดสุขแต่การนอนสุขอันเกิดแต่ลาภสักการะและสรรเสริญ นะ ดังนั้นถ้าคนที่ ไม่ได้สุขอันเกิดจากเนกขัมมะแต่วิเวกเหมือนอย่างที่พระองค์ได้โดยไม่ยากไม่ลำบากเนี่ยเขาก็จะ ติดสุขที่ไม่สะอาดนะสุขอันเกิดจาก การนอนการหลับไหลอันเกิดจากลาภสักการะและเสียงสรรเสริญก็คือติดในโลกธรรม ดังนั้น มนุษย์ทั้งหลายหรือสัตว์โลกก็จะติดในโลกธรรม เพราะว่าเขาไม่สามารถหาสุขอันเกิดจากสมาธิได้ นาคิตาบอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้ขอพระผู้มีพระภาคทรงรับขอพระสุคตทรงรับบัดนี้เป็นเวลาที่พระผู้มีพระภาคจะทรงรับ พระผู้มีพระภาคเสด็จไปทางทิศใดๆพราหมณ์และข้าบดีชาวนิคมและชาวชนบท ก็จะหลั่งไหลไปทางนั้นเหมือนเมื่อฝนเม็ดใหญ่ตกลงมาน้ำย่อมไหลไปตามที่ลุ่มฉันใด พระผู้มีพระภาคจักเสด็จไปทางใด พราหมณ์และข้าบดีชาวนิคมและชาวชนบทก็จะหลั่งไหลไปทางนั้นฉะนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะศีลและปัญญาของพระผู้มีพระภาคพระองค์ก็ทรงตรัสเหมือนเดิมดูก่อนนาคิตะ อาหารที่กินดื่มเคี้ยวลิ้ม ย่อมมีอุจจาระและปัสสาวะเป็นผล นี้เป็นผลแห่งอาหารนั้น ความรักมีโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสะ ที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งที่รักแปรปรวน เป็นอื่น เป็นผลของมัน นี้เป็นผลแห่งความรักนั้น ขณะที่มีความรักมันก็ยังไม่มีปัญหาอะไรแต่พอความรักเนี่ยเกิดการแปรปรวน หมดไปเนี่ยนะโสกะปริเทวะมันจะเกิดขึ้นละ นะเมื่อเรารักหรือเราพอใจสิ่งใดเนี่ย สิ่งนั้นจะสร้างทุกข์ให้เราสร้างทุกข์เพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่เรารักเนี่ยมันไม่คงที่ถ้ามันคงที่มันก็ไม่มีปัญหา แต่พอมันไม่คงที่ปุ๊บเนี่ยมันเกิดการแปรปรวนปุ๊บความทุกข์จะเกิดกับเรา นะเราจะเสียดายเราจะอาลัย นะ เราจะเกิดความทุกข์นะ ลูกเป็นที่รักของเราพอลูกเราเจ็บป่วยอาพาธ นะ ได้รับทุกข์ นะ เราก็จะเกิดความทุกข์ใจเพราะเรารักเขานะ เมื่อเขา ประสบกับความทุกข์ความแปรปรวน นะซึ่งเขาต้องประสบอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของทุกคน เราก็จะเกิดความทุกข์ตามมา พระองค์จึงบอกว่า <coughs> เนี่ยความรักมีโสกะปริเทวทุกขโทมนัสนะความรักมีความโศกความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ที่เกิดเพราะสิ่ง ที่รักแปรปรวน <coughs> เป็นอื่น นี้เป็นผลของมัน นี้มีนี้จึงมี เพราะความรักมี ความทุกข์เลยมี นะ นี้เป็นผลแห่งความรักนั้น ความเป็นของปฏิกูลในอสุภนิมิต ย่อมตั้งอยู่แก่ภิกขุผู้ขวนขวายในการประกอบตามอสุภนิมิต นี้เป็นผลแห่งการประกอบตามอสุภนิมิตนั้นเป็น ของปฏิกูลในผัสสะย่อมตั้งอยู่แก่ภิกขุผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง ในผัสสายตนะหกอยู่ นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาเห็นว่าไม่เที่ยงในผัสสายตนะนั้น ผัสสายตนะเนี่ย นะ ทั้งหก ผัสสะทั้งหกคือผัสสะทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจ นะ นั้นเป็นความเป็นของปฏิกูลในอุปทานย่อมตั้งอยู่แก่ภิกขุผู้พิจารณาเห็นความเกิดและความดับ ในอุปทานขันธ์ห้า นี้เป็นผลแห่งการพิจารณาความเกิดและความดับในอุปทานขันธ์ห้านั้น ดังนั้นถ้าเราพิจารณาเห็นการเกิดและการดับอยู่ซ้ำๆเรื่อยๆเนี่ย ผลที่เราได้ก็คือการ ที่เราจะถอนอุปทานเพราะเราจะเห็นว่าสิ่ง ที่เราได้เรามีเราเป็นอยู่นั้นเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยง มีความแปรปรวนเป็นธรรมดาที่สุดแล้วมันก็หมดไปหายไป นะ ไม่จีรัง